กองทุนหลวงพ่อตาตน วัดสำโรงเกียรติ สภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ ชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ
ในการทำงานและพัฒนาผู้เรียน พ่ออย่างพอเพียง โดยใช้บวร บ้าน วัฒนาผู้เรียน ใช้บวร บ้าน วัด โรงเรียน เป็นฐานในการทำ เป็นฐานในการทำงานและพัฒนาผู้เรียน
เพียง โดยใช้บวร บ้าน วัด โรงเรียน ผู้เรียนค่ะ
การค่ะ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 บ้านแสงแก้ว บูรณาการการทำ
ใน วันนี้ที่ ท่านผู้บริหารทั้งหลายทุกท่าน ที่เป็นผู้ที่ทรง ความเป็น ผู้รู้หรือผู้